สวัสดีค่ะ พบกับแต้วแล้วก็ Red Lips Telling นะคะ ในวันนี้ก็เช่นเคยนะคะ เรากลับมาพบกับคลิป Random เนาะ ก็คือคลิป Random ของแต้วเนี่ยจะเป็นการอ่าอ่ะหัวข้อคลิปก่อนนะคะ หัวข้อหัวข้อคลิปในวันนี้ก็คือนะคะ เรื่องราวของคู่คนถัดไปของคนโสดนะคะ ที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะคะ ว่าคู่ของคุณเนี่ยจะลักษณะเป็นอย่างไร แต้วจะเปิดไพ่ออกมา สิบ ใบด้วยกัน แล้วก็จะอธิบายด้วยประโยคสั้นๆนะคะ เกี่ยวกับคู่คนถัดไปของคุณที่คุณกำลังจะได้เจอเนาะ นะคะ ก็คลิปนี้เนี่ยสำหรับใครบางคนเท่านั้นนะคะ ที่คุณรู้สึกว่าดึงดูดในอาจจะเป็นหัวข้อคลิปหรือว่าคุณเป็นคนโสดแล้วก็อยากที่จะฟังแล้วคุณหยุดฟังนะ แปลว่าคลิปนี้เป็นคลิปสำหรับคุณเลยนะคะ ก็เรามาเริ่มกันเลย คลิปสั้นๆที่ใช้ระยะเวลาไม่นาน ต้องจะใช้ ไพ่เพียงสำรับเดียวเท่านั้นนะคะ ไพ่ tarot เพียงสำรับเดียวเท่านั้น เพื่ออธิบายนะคะ คู่คนถัดไปนะที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณคนโสดนะคะ โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับ Red Lips Telling ที่มีทั้งช่อง YouTube แล้วก็ Facebook Page เลยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วย โอเค เรามาเริ่มกันเลยสำหรับคุณคนโสด ใบแรกที่จะอธิบาย ถึงคู่ของคุณนะคะ อ่า โอ้ คนคนนี้นะคะ มีลักษณะของคนที่มีความมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยวนะคะ แล้วก็เป็นคนที่พูดตรงด้วยนะ อ่า ใบที่สองนะคะ โอ้ เขาคนนี้เป็นคนที่มีความอดทนนะคะ มุ่งมั่นตั้งใจทุ่มเทในเรื่องของการทำงานมากๆเลยนะ แล้วยังไงต่อ ว้าว เขาคนนี้เป็นคนที่พร้อมที่จะมีความรัก และเขาก็รอใครสักคนมาเติมเต็มชีวิตเขาอีกครึ่งหนึ่งที่เหลือนะคะ อุ๊ย สองถ้วยขึ้นมาจ้า เขาพร้อมที่จะมีความรักแล้วนะ คนคนนี้ที่คุณกำลังจะได้เจอนะคะ ใบที่สี่สิ เล่าเรื่องของ โอ้โห คุณคะ ยินดีกับคุณคนโสดด้วยนะ เต้ามีความรู้สึกว่าคุณใกล้จะได้เจอเขาแล้วแหละ หรือว่าใครบางคนอาจจะกำลังคุยอยู่ก็ได้นะ เขาคนนี้นะคะ มีความพร้อมที่จะสร้างครอบครัวนะ เมื่อเขาเจอคนที่ใช่นะคะ อืม อะไรกันคะเนี่ย คุณคนโสดคะ แล้วก็ โอ้ เขาอาจจะผ่านเรื่องราวในชีวิตมาค่อนข้างที่จะหนัก ในที่นี้เขาอาจจะเคยเป็นคนที่มีครอบครัวมาก่อนนะคะ อืม แล้วยังไงต่อ ว้าว The World เขาคนนี้มีความเป็นไปได้สูงนะคะ ที่จะเป็นลักษณะของชาวต่างชาติต่างภาษา หรือว่ามีความแตกต่างทางวัฒนธรรมกับคุณนะคะ ที่เข้ามาฟังนะคะ แล้วยังไงต่อ อุ๊ย Death เขาอาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของความเป็นความตายของบุคคลอย่างเช่นนะคะ การเป็นหมอ เป็นพยาบาล เป็นผู้ช่วยพยาบาล หรือทำงานในโรงพยาบาล หรือว่าทำงานที่เกี่ยวเนื่องกับหน่วยกู้ภัยอะไรบางอย่างเนาะ ที่ช่วยเหลือคนที่แบบว่า อะไรนะ เขาเรียกว่า เออ ใกล้ ใกล้กับความเป็นความตายอะไรแบบนี้นะคะ อืม แล้วยังไงต่อ ปึ๊บ โอ้ คนคนนี้นะคะ confirm อีกแล้วเนาะ เขาเป็นคนที่ขยันในเรื่องของการทำงาน แล้วก็เป็นคนที่ทุ่มเท เขาอาจจะเป็นคนที่มีฝีมือในการทำอะไรบางอย่าง อย่างเช่นพวกงาน ดี ไอ วาย อะไรแบบนี้ก็ได้นะ เป็นคนมีฝีมือนะคะ แล้วยังไงต่อ ปึ๊บ ว้าว Queen of Pentacles นะคะ เวลาที่เขามีความรักเนี่ย เขาอยากที่จะ treat หรือว่าดูแลคนที่เขารักเนี่ย ให้เป็นเหมือนแบบเจ้าหญิงอะ เขาต้องการที่จะเรียกว่าอะไรอะ ทุ่มเทนะ แรงกายแรงใจ แล้วก็อยากที่จะดูแลคนที่เขารัก เขาต้องมั่นใจว่าเขาสามารถที่จะดูแลคนที่เขารักให้แบบสามารถที่จะอยู่ดีกินดี แล้วก็สุขสบายได้นะคะ อืม และใบสุดท้ายเกี่ยวกับเขาคนนี้ที่เป็นคู่ของคุณนะคะ ว้าว King of Wands นะคะ เขาคนนี้มีความเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ มีพลัง มีไฟในตัวเองสูง เขาเป็นคนที่มีแรงบันดาลใจที่จะสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆในชีวิตอยู่เสมอ เป็นคนที่ไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่นะ แล้วก็ชอบทำอะไรใหม่ๆ มีความกระตือรือร้นในตัวเองสูง แล้วก็รักการเดินทางด้วยนะคะ ก็ประมาณนี้สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะคะ ไม่มี ไม่มีไพ่ที่บ่งบอกถึงราศี อ๋อมีนะคะ ไพ่เดทเนาะ เขาอาจจะเป็นชาวลัคนาราศีพิจิกได้ เขาหรือเธอคนนั้นนะคะ ที่คุณเข้ามาฟัง คู่คนถัดไปของคุณเนี่ย อาจจะเป็นชาวลัคนาราศีพิจิกได้ หรือจริงๆคือเป็นราศีไหนก็ได้เนาะนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้สำหรับคุณคนโสดนะ ฟินมากๆเลยว่าสองใบนี้ออกมานะคะ เออ เขาพร้อมที่จะมีความรักแล้วนะคะ ก็ขอให้คุณเจอคนคนนั้นเร็วๆนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ